สมัยนี้น่ากลัวนะคะ สัตว์เดรัจฉานในร่างมนุษย์ บางคนยืมเงินไป ไปเงินค่าครูเป็นหมื่นๆ <laughs> หน้าด้านไม่จ่ายอีกต่างหาก มีเงินแล้วแต่งตัวทำ YouTube ทำ YouTube ขับแท็กซี่ ยืมเงินไปก็ไม่คืน เงินค่าครูเอาไปเป็นหมื่นๆก็ไม่คืน หน้าด้าน เวลาไปก็แต่งตัวไม่มีฮิริโอตตัปปะ ไม่มีจะคืนเลยนะ ยืมของคนเข้าไปแล้วก็ไม่รู้จักคืน แต่งตัวสวยแท็กซี่ไฮโซ หลอกคนไปทั่ว เอาเงินค่าครูไปเนี่ยน่าคิดนะ เอาไป 2 ปีแล้ว ไม่คืน โคตรหน้าด้านเลย เอาสร้อย ไอเราอุตส่าห์ถอดสร้อยจากคอไป ใจง่ายอะ ถอดสร้อยจากคอให้เขาไปจำนำ พอเสร็จ อะไรเงินอย่างอื่นไม่เอา แต่เงินค่าครูอะต้องเอา ไม่ให้ไม่คืน หน้าด้าน สมัยนี้คนมันหน้าด้านจริงๆเนาะ น่าอายน่ากลัวเนาะ ทุกคนคิดว่าเอาเงินค่าครูไปเนี่ยไม่คืนนะ ทุกคนว่าหน้าด้านไหม แต่งตัวเงินของใครไม่ใคร เงินค่าครูขององค์พ่อศิวะนะ หมื่นกว่า สร้อยก็ขององค์กุมาร ไม่มีตังค์ไอ้เราอุตส่าห์ถอดให้ แล้วก็ไม่มีค่าเทอมลูกแล้วก็สั่งส่งให้ เวลามีเงินแต่งตัวทำ YouTube ทำยูทูบเบอร์ ถามว่า YouTube เขาไม่ถามประวัติบ้างเหรอว่าคนที่ไปสมัครน่ะ ว่าประวัติเป็นยังไงบ้าง ทุกวันนี้ยังไม่รู้ค้ายาเปล่า ยังไม่รู้เลย ไม่ได้ประจานนะ พูดให้ฟังเฉยๆ คนเด็กๆมันหน้าด้านจริงเนาะ ทำไมเอานามสกุลมาอ้าง สมัยนี้นามสกุลดังอย่างเดียวใช่ไหม ทำชั่วทำเลวยังไงไม่ต้องเอามาพูดใช่ไหม นามสกุลดังอย่างเดียวใช่ไหม นามสกุลก็แค่นามแฝง เอามาอ้างใช่ไหม แต่ทำความชั่วความเลวไม่ต้องพูดถึง ความชั่วมาแค่ไหน ฆ่าคนตายมันเท่าไหร่ ค้ายาเสพติดมายังไงก็ไม่ต้อง มันทำทุกอย่างเปลี่ยนชื่อเอา น่าคิด คนไร้สัจจะ ขอฝากหน่อยนะคะ เขารู้แก่ใจว่าด่าใคร YouTube เขาเอาคนไปทำเนี่ยเขาไม่รู้ประวัติเลยเนาะ ว่าเป็นคนยังไงบ้าง น่าคิด เดนสังคม